พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่ว่าตั้งการตั้งศาสนาของพระองค์ไม่ได้ตั้งเป็นเจ้าลัทธิ ไม่ได้ตั้งเพื่อให้คนรู้มากคนมาสรรเสริญเยินยอ ว่าดีเลิศประเสริฐอย่างนั้นอย่างนี้ พระองค์ตั้งศาสนาขึ้นเพื่อให้พวกเรามาประพฤติปฏิบัติเพื่อละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ มันคนละอย่างนะ พอเขาพูดขึ้นก็เอาแล้ว ว่าหลวงปู่ว่าผู้มูว่าพวกว่าคณะพูดผิดอีกแล้วอ้าวนั่นเห็นไหมล่ะ รับไม่ได้พอพูดความจริงเนี่ยรับไม่ได้ จะรับได้ยังไงล่ะเพราะทิฏฐิมานะในจิตในใจของพวกเรา แต่หลวงปู่ก็มีความสุข ที่หลวงปู่ได้พูดความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย บุญกุศลเกิดขึ้นที่สัจจะความจริงนั้นนั้น หลวงปู่ก็มีความสุข ใครจะเชื่อใครจะไม่เชื่อเอ้า ไม่ได้เกี่ยวกันนี่ พระเจ้าตรัสแล้วนี่ เห็นไหมล่ะเราตถาคต ไม่ได้ตั้งศาสนาขึ้นเป็นเจ้าลัทธิ ให้คนรู้มากให้คนมาเสริญเสริญเยือนยอว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐนี่ เราก็เอาตามนั้นนะ พุทธเจ้าให้เป็นให้เพียงคำสอน พุทธเจ้าไม่ได้พูดให้เชื่อพูดให้ฟังแต่พูดความจริงให้ฟัง แล้วถ้าใครจะเชื่อ ถ้าใครไปปฏิบัติตามนั้น เกิดความเชื่อความเลื่อมใสก็สาธุ แม้แต่บวชในสำนักพุทธเจ้านี่เวลาศึกษาลาเพศไปก็ยังประมาทพุทธเจ้าอยู่จะว่าไง สมณะโคดม เทศซุ่มเดาเห็นไหมล่ะพระรูปนั้น เวลาศึกษาลาเพศออกไปนะใครก็เทศได้หรอก สมณะโคดมเทศซุ่มเดาไม่มีมูลความจริงไม่มีความจากความจริงใครก็เทศได้หรอกเห็นไหมล่ะ ศึกษาลาเพศไปนั้นยังประมาทพุทธเจ้าประสีภาษาอะไรกับหลวงปู่หลวงตารูปนี้ แต่ถ้าเราได้พูดความสัตย์ความจริงแล้วเราก็มีความสุข ใครจะทำตามหรือไม่ก็ทำตามอ้าวของใครของมัน ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ของใครของมัน แต่เราได้พูดความสัตย์ความจริงแล้วเรามีความสุขนั่น นั่น ถ้าดีย่อมที่จะมีที่จะเข้ากันได้โดยธาตุ ถึงจะธาตุดีจะไม่มีมาก ธาตุเลวมีมาก เหมือนสนใจปริพาชกนั่น ศิษย์ของภาษาเอ้ยอาจารย์ของภาษาลีบุตรอาจารย์ของพระโมคคัลลา คนโง่กับคนฉลาดอย่างไหนมีมากกว่ากันสารีบุตร คนฉลาดมีน้อยนิดขอรับท่านพระอาจารย์ คนโง่มีมากโอ้ ถ้าใครคิดว่าตัวเองฉลาด ไปอยู่กับสมณะโคดมพุทธเจ้าเถิด ข้าพเจ้าจะหากินกับคนโง่นี่แหละเพราะคนโง่มีมากลาภสักการะก็จะได้มาก นั่นเรื่องของเรื่องมัน ทะเลาะกันทำไมพระเรา ทะเลาะกันทำไมวัดวิกาเรา ทำไมมึงจึงไม่รวมพลังกัน สามัคคีเกิดขึ้นในพุทธศาสนาที่เอาธรรมเอาวินัยนั้นออกมาแสดงปฏิบัติตามนั้นมันก็จบตรงนั้นนะ ตัวเองไม่สามารถทำได้ มีครูบาอาจารย์ที่ท่านทำได้สมควรที่จะสาธุการยกย่องสรรเสริญที่ โอ้ทำไม่ได้เลยไปกับครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะ ท่านทำได้ ท่านมีสติกำลังปัญญาท่านกล้าท่านอาจท่านหาญ พวกเขาทำไม่ได้ทำแค่นี้ ต้องขึ้นต้องตกนรกบ้างต้องขึ้นสวรรค์บ้าง พูดความจริงออกมามันจะตายกันหรือไง นั่นเรื่องของเรื่องมันนะ ตราบใดที่ยังไม่สามารถเข้าสู่อริยบุคคลชั้นต้น ย่อมที่จะเข้าสู่ทุกขติภูมิ นรกบ้างเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน สุคติทุคติหมุนเวียนเปลี่ยนไปยกเว้นอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันเท่านั้น หรือจะยังไงมาพูด หรือจะยังไงมาเทศสอนกันได้ สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างเจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เป็นร้อยหลังล้านหลังหรือประมาณไม่ได้แต่ถ้ายังไม่บรรลุโสดาบันย่อมที่จะตกนรก หรือจะยังไง เป็นเทวดาตายจากเทวดาแล้วจะเป็นเทวดาอีกยากส่วนมากจะตกนรก เป็นพรหม หมดบุญจากพรหมโลก จะไปเกิดเป็นพรหมอีกยากส่วนมากจะตกนรก แม้แต่อรูปภพ หมดบุญจากอรูปภพ การที่จะเข้าสู่อรูปภพอีกเป็นสิ่งที่ยากมากส่วนมากจะตกนรก มนุษย์เหมือนกัน เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแสนยากส่วนมากตกนรก คำสอนมีจะว่าไง จะอะไรมาค้านกันอีกนั่น เอาความจริงออกแสดงที่ ทำไมต้องปิดไว้ครอบไว้ซึ่งคุณงามความดี ที่พระเจ้าทรงสอนพวกเรามาสองพันร้อยกว่าปี เอาความจริงมาแสดงที่ เราก็ได้บุญ ผู้เทศก็ได้บุญ ผู้ฟังก็ได้บุญ อานิสงส์ในการแสดงธรรมก็มี อานิสงส์ในการฟังธรรมก็มี ทุกวันนี้มีอานิสงส์ไหมล่ะ มันก็ยากอีกนะ นี่ในความเจริญของศาสนาเรา เห็นไหมล่ะพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ระดับเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ในวัดวาอารามเป็นสถานที่ ทำบั้งไฟขาย กุฏิหลังนั้นก็ทำบั้งไฟขาย กุฏิหลังนี้ก็ทำบั้งไฟขายก็มีอยู่นี่ นั่นน่ะ เขาถ่ายภาพมาเรารับได้ไหมล่ะเราเป็นพระดีนะเราเป็นคนดีนั่นนะ ท่านที่เป็นพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ ดูเอานะ หรือว่าเราว่ายังไง หรือชาวพุทธว่ายังไง โอ้ก็ช่างเถอะ ดีกว่าที่ไม่มีพระอยู่ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกแต่ทำไม ต้องหาเรื่องพระเล็กพระน้อย ผู้ที่ท่านทรงธรรมทรงวินัย โดยเอายศถาบรรดาศักดิ์ ลาภสักการะความสรรเสริญเจิญยอของตัวเอง ออกมาอวดอ้างสรรพคุณว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ภาวนาเป็นไหมล่ะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องภาวนาแม้แต่ศีลก็ยังรักษาไม่เป็นอยู่นี่ เอ๊ะ หรือจะยังไง แม้แต่ศีลยังรักษาไม่เป็น ศีลยังรักษาไม่ได้จะภาวนาได้ยังไงอ่ะ เพราะการทำจิตภาวนาต้องเริ่มต้นที่ศีล ศีลสมาธิปัญญาเรียกว่ามรรคแปด ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล หรือจะไงมาสอนกันอีกนะ พอหลวงพ่อน้อยพูดผิดหมดผิดหมดเลย ศีลก็จะรักษาไม่ได้ ยังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองยังขุดดินดาจ้ายังเล่นการพนันยังเทศเหล่เทศเสียงอยู่ จะภาวนาเป็นเหรอ จะยังไงมาสอนกัน ภาวนาก็ต้องเริ่มต้นที่ศีลนั่น ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นที่อื่นนี่ พอหลวงปู่พูดขึ้นเป็นคนผิดทั้งหมดเลย นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันที่เป็นพระดีเป็นวาสุติกาดี นับวัน พุทธศาสนาจะเหลือแต่ชื่อนะลูกนะ มันก็อย่างนี้แหละ พอหลวงปู่พูดขึ้นก็กลับเป็นผู้ผิดไป ครูบาอาจารย์ก็พาสร้างเจดีย์ใหญ่โบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่ อยู่นี่หลวงพ่อน้อยไปขวางทำไมหลวงปู่ไม่ได้ขวางหลวงปู่เพียงพูดให้ฟังนะ สร้างไปเถิดถ้าพวกเรายังไม่ลงยังไม่ถึงพระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันย่อมที่จะตกนรกแม้สร้างบารมีเป็นโพธิญาณก็ตาม เห็นไหมล่ะ ขณะสร้างบารมีโพธิญาณนี่ ถูกพยากรณ์จากพระเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเท่านั้น ว่าอีกเท่านั้นเท่านี้ปีเท่านั้นเท่านี้กลับจะได้ตรัสรู้เป็นโพธิญาณนั้นเลยจึงไม่ตกนรก แต่ก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ แต่ละภพแต่ละชาติของสมณโคดมพุทธเจ้า เมื่อถูกพุทธทำนายแล้วเนี่ยก็เป็นนกบ้าง เป็นพญานาคบ้าง เป็นกวางบ้างเป็นนั่นบ้างเป็นราชสีห์บ้าง เป็นปลาบ้างเป็นอะไรก็เห็นไหมล่ะศึกษาดูดิ นั่นนะทุกขติ ไม่ใช่สุคติ คิดว่าสร้างโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่แล้วจะไม่ตกนรกอีกเป็นไปไม่ได้ ถ้ายังไม่บรรลุมรรคขั้นต้นโสดาบัน คำสอนมีอยู่ได้อะไรมาผิดเพี้ยนกันล่ะ พอหลวง